โอเคขอบคุณลุงพลนะขอบคุณลุงพลนะครับ เมื่อกี้ที่ผมรออยู่ผมก็ไปตามดูนะครับ ทีมลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์แล้วก็เด็ก หลายคนมากนะครับ กำลัง ไปพักอยู่โรงแรม ก็คือจาก Dream World ใช่ไหมก็จะไป เกาะเสม็ดมั้ง เกาะเสม็ดนะครับ ซึ่งผมเคยอยากจะไปอยู่แต่ว่า ยังไม่มีโอกาสนะครับ ก็ตามดูน้องนาทีนะครับเขาเล่นกับน้องอาเธอร์นะครับน่ารักมากนะครับ จน คือดูตามหลังนี่แหละครับ นะครับก็ขอให้ถ้าดูอาจารย์อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมลุงพลทีม แอดชัย ค่อยบอกเจ้าแล้วคุณนาทีและก็ ทุกท่านที่เดินทางไปนะครับบ่าวนุ น้องมน น้องน้ำมนน้องโอมใช่ไหมฮะเอ้ย ทั้งสองเนาะ <laughs> นะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ ความสุขนะครับ เป็นทริปที่มีความสุขที่สุดนะก็ ปลอดภัย นะครับปลอดภัยเพราะว่าเด็กจะชอบเล่นน้ำใช่ไหมฮะ เล่นน้ำกับแดดเล่นน้ำกับแดดก็ <laughs> นะก็ดูแลกันดีๆนะเฉพาะเด็กเนาะเด็กกับน้ำก็เข้ากันด้วยดีนะ ครับก็ขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่มีความสุขนะครับก็มาเติมชาร์จแบต นะครับก็จะมา ทำภารกิจที่ จำปาดงต่อไปนะครับนะ เดี๋ยว ผมเดาไว้ก่อนนะครับ มันจะมีทีมคนอิจฉาทีมลุงพลที่ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ ยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับที่เดินทางไปแล้วก็เด็กๆนะครับน่ารักมากแต่เด็กแต่ละคนมีความสุขเห็นเขามีความสุข นะครับ ดักคอยก่อนนะครับ ช่างอิจฉา แก๊งอิจฉานะครับก็อย่าไปอิจฉาเขาเลยนะครับนะเป็นบุญวาสนาของใครของมันนะ <laughs> นะถ้าคุณยังอิจฉาลุงพลอยู่แสดงว่ามันเป็นบาปของคุณ คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ นะครับถ้าคุณมีเมตตาต่อทีมลุงพลแสดงว่าคุณเกิดมาเพื่อสร้างกรรมดี ถ้าคุณยังอิจฉาลุงพลทุกกระเบียดนิ้วแสดงว่า มันเป็นวิบากกรรมของคุณ เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที กลับมานั่งสาปแช่งเขามานั่งอิจฉาริษยาเขา นั้นเกิดมากี่ชาติถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็คุณก็จะเป็นอย่างเงี้ย แทนที่คุณจะมีความสุข นะครับ นั้นผมดักไว้ก่อนนะอย่ามาไลฟ์สดด่ากันแนะกันแหนนะครับนะขอให้ ถ้าคุณรับไม่ได้ในความสุขของทีมเหล่านั้นคุณก็อย่าเปิดดูอย่ารับรู้มัน นะคุณก็ไปดูอะไรที่มันมีความสุขนะ แล้วมันก็จะทำให้คุณมีความสบายใจขึ้นนะครับผมนะเทคนิคง่ายๆในการอยู่เป็นมนุษย์และมีความสุขครับสิ่งไหนไม่ชอบอย่าไปดู สิ่งไหนไม่ชอบอย่าไปทนดู อะไรชอบก็ไปดูตรงนั้นจิตใจจะได้เบิกบานนะบริหารจิตให้เป็น นะครับผมนะฮะ แต่ผมดูแล้วผมชอบผมดูแล้ว มีความสุขมีรอยยิ้ม นะครับดังนั้นผมก็ดูสบายนะครับนะฮะ มันตรงกับ นะครับ เดี๋ยว ของผมก็ติดโฆษณาตัวเองนะ แต่ขอห้าม ถ้าเป็น ช่องของผมนะครับ ห้าม ดูของตัวเองโดย แอคเคาท์ตัวเองบ่อยนะครับ จะหาว่า ผมก็ชอบไปดูนะครับเพื่อจะดูข้อบกพร่อง แต่ถ้าถึงโฆษณามาต้องรีบปิดอย่าดูค้างนะครับให้มันเป็นธรรมชาตินิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า YouTube มันมีคน จ้างคนดูเนี่ย คือมันเป็นความประหลาดของมนุษย์คืออยากได้มากนะครับ ดังนั้นมันก็พยายามดักว่าถ้าช่อง ยูทูบเบอร์แต่เอา account ตัวเองไปดูโฆษณาไปดูของตัวเองแล้วมีโฆษณาเข้าหรือมียอดมันเหมือนกับว่ามองว่าเราเนี่ย ทุจริต หรือมีเจตนาที่จะ โกง <laughs> นะ ประมาณนี้นะ มันก็ดูแปลกนะ ครับแต่ถ้าญาติพี่น้องให้เขาชอบดูได้ครับมันคนละ account นะฮะ แต่ account ตัวเองเนี่ยไม่ได้นะครับ นะ แคปชั่นของผมคือทฤษฎีหมดใจพื้นฐานว่าอย่างไรนะครับพื้นฐานว่าอย่างไรเนาะนะครับ มันเป็นแนวคิดหนึ่งนะผมนะคือถ้าท่าน ติดตามลุงพลหรือติดตามแวดล้อมลุงพลแล้วท่านดูแล้วห่วงใย ดูแล้วมีความสุขพลอยมีความสุข ผมว่านั่นคือหนึ่งในทิศทางที่ยืนยันว่าบุคคลนั้นเนี่ย นะครับ เป็น เชื่อว่าคนนั้นคนกลุ่มนั้น จะไม่หนีห่างหนีหายจะไม่ ทิ้งลุงพล หรือจะไม่มีใจเป็นสอง จะไม่แปรพักจะไม่แปรปรวนในอนาคต นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมสังเกตตัวเองนะฮะผม ไม่สามารถที่จะไปเดาใจใครได้ ว่าใครกำลังคิดอะไรอย่างไรนะครับ มันไม่สมควรด้วยนะที่จะไป เดาว่าใคร กำลัง จะหักหลังลุงพลหรือ ที่กำลัง ดำรงอยู่เนี่ยเพื่อผลประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ ให้ดูที่ใจตัวเองนะครับ ใครเห็นแบบอาจารย์หรือคิดเหมือนอาจารย์ขอให้กดหัวใจรัวๆครับ นะฮะทฤษฎีหมดใจ <laughs> ทฤษฎีหมดใจ นะฮะคือ ถ้าเกลียดชังลุงพลแล้ว อาจจะหวังผลประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใดผมว่าไม่นานหรอก เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายคนแล้ว ไม่นานมันต้องแสดงออกอย่างหนึ่งอย่างใดไม่นานก็แสดงออกอย่างหนึ่งอย่างใด ไม่นานนัก เช่นเฮ้ยมันไม่ได้เท่าเดิมมันไม่เหมือนเดิมเฮ้ย ยอดตกเฮ้ย กูไม่เอาแล้วลุงพลกูไปหาฝั่งโน้นดีกว่าว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลเนี่ยถ้าด่าลุงพลเนี่ย จะมีคนดูเราเยอะไหม <laughs> ถ้าด่าปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาหาเลย มาชื่นชมมายกย่องเลยเหมือนล่าสุด ที่มีกรณีที่เจ้าปู่เอามาให้ดูนะ แป๊บเดียวนะแค่คุณ ทำอะไร ที่มีแนวโน้มว่า จะทำให้เกิดปัญหา หรือฝั่งคนใดก็แล้วแต่ที่ยูทูบเบอร์สายนอกหรือสายอะไรเนี่ยพูดถึงไปในทางลบปุ๊บ มันจะมีคนฝั่งนู้นกระโจนเข้ามาแล้วก็ยกย่องเชิดชูแล้วก็สาธุ ทันที มันมีคนพร้อมที่จะดึงคุณไปเป็นพวกอยู่แล้ว นะประมาณนี้นะฮะ มัน <laughs> ตัวผมเองนะฮะผมเพิ่งรู้ ก็คือผมเนี่ยจะเล่นมุก ว่า อะไรนะผมตอนนั้นผมอะไรนะผมพิมพ์ยังไงเนี่ย ผม มีแคปชั่นอะไรไม่รู้นะ แป๊บเดียวอ่ะบางตัวเข้ามาเหมือนให้กำลังใจผมแล้ว <laughs> ผมยังจำได้อยู่นะฮะ ประมาณว่า เหมือนจะเปลี่ยนคล้ายๆว่าพอแล้ว ยุติแล้วยุติบทบาทแล้วเนี่ย มันก็จะมี คนมาเผือกทันทีเหมือนคิดว่าผมเนี่ยคงจะ ไม่อยู่ทางนี้แล้ว <laughs> ไหนใครเห็นบุคคลนั้นครับขอให้ กดไหนดี กดหนึ่งแล้วกันกดหนึ่ง นะครับผมก็ฮาดีนะฮะแสดงว่าคนฝั่งนู้นเขาก็จับตาพวกเราอยู่เสมอนะครับ ใครมีแนวโน้มว่าจะเกลียดชังลุงพลจะไม่พอใจลุง ไม่พอใจลุงพลปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณทำเป็นเหมือนจะไม่พอใจลุงพล มันจะมีคนแทรกมาทันที แล้วจะมาเป็นกำลังใจคุณทันที <laughs> โอ้นะตลกมากนะครับทฤษฏีหมดใจนะครับนะเดี๋ยวเราพูดกันเนาะพูดทั่วไปนะครับนะว่าความคืบหน้าอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมมี ข่าววงในอยู่หนึ่งวง <laughs> ผมมีข่าววงในอยู่หนึ่งวงนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแต่เล่าแบบ เกินๆนะครับ แบบช่วยกันจับตาดูนะครับ สวัสดีครับคุณ DHH นะครับผมนะครับคุณสวภานะครับผมนะครับ@DHH นะครับผมคุณสวภานะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับขอบคุณมากนะครับทุกกำลังใจทุกสติ๊กเกอร์นะครับ สวัสดีครับคุณตอยคุณต่อยสินะครับสิรินำนะครับผมสิรินำ สิรินันนะสิรินัน FC พอตอนนะครับผมนะครับแอดปุ้ยครับขอบคุณมากแอดปุ้ยนะครับคุณกัญญารัตน์ครับผมสวัสดีนะครับคุณปลายหน้านะครับผมนะครับ คุณปินทวนนะครับผมนะครับ คุณสวภาคุณสายฟาด FC พอตอ Channel นะครับผมนะครับ คุณ นะครับคุณจิตรานะครับผมนะครับคุณ หญิงใหญ่นะครับผมคุณ30กุมภานะครับคุณ ณัฐรดานะครับคุณจำปีคุณเปมิกานะครับผมนะครับ คุณอภิรมนะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านเนาะนะครับที่มาเป็นกำลังใจเสมอเมื่ออาจารย์ขึ้นคุณหมอนมินครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณณัฐรดานะครับ ขอบคุณมากครับ คุณรัศมีนะฮะสวัสดีนะครับผมนะครับคุณ พันธิรานะครับผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับหลายท่านก็ คุณแดง ชูเกียรตินะครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณมากครับที่นะครับแม้คนยังไม่มากท่านก็ ส่งติ๊กเกอร์เยอะๆเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ส่งมาเรื่อยๆนะครับคุณเชอรี่นะครับผมสวัสดีนะครับ คุณ โกโก้มิวโกโก้มิวนะครับมีแผลไงเป็นจำเป็นต้องเลือกข้างโน้นไม่งั้นโดนเปิดแผลนะคุณประภาสครับสวัสดีครับนะจากคุณโกโก้นะครับนะได้แสดงความเห็นมานะครับขอบคุณมากนะครับ คุณ จีย่านะครับคุณจีย่าจ๋าสตอรี่นะครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณวงจันทร์นะฮะสวัสดีนะครับผมขอบคุณมากนะครับนะทุกกำลังใจทุกไลค์นะครับ ทุกกดไลค์นะฮะหรือกดแชร์นะครับแล้วก็ทุก ความเห็นนะครับ คุณใสๆนะครับผมนะครับคุณแวนนะครับผมนะครับ FC จากเวียดนามนะโฮ เวียดนามผมจำไม่ได้ว่าภาษาทักทายยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะไปดูให้นะครับ ผมจะไปจำแต่ มิงการาบาพม่าเนาะนะครับ เอาเป็นว่าฮัลโหลแล้วกัน <laughs> ภาษาสากลนะคุณใสๆนะครับขอบคุณมากนะครับแอดพัทรมนครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณประยูนคุณยายจันนะครับผมนะครับ คุณยายจันขอบคุณมากครับคุณยายจัน Channel นะครับทุก Channel นะครับฝากด้วยนะครับเพราะว่าทุกท่านมาดูผมหมายความว่าท่านเป็นคนมีอุปการะนะครับดังนั้นไว้ใจกันได้ทุกช่องนะครับ กดติดตามได้เลยครับก็เช่นกันนะครับก็ผมฝากนะครับแอดมินของผมนะครับทุกท่านมีแต่คนดีนะฮะมีแต่คนดีมีแต่คนมีความรู้ความสามารถนะครับ นะไม่รู้ว่าดี แอดดีเอสมีช่องหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับคุณ สมหมายสวัสดีครับนะครับ คุณวัดอรัญญานะครับผมนะฮะ คุณธัญญาคุณชันชัยคุณดำรงนะฮะ คุณประยูนนะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก141ท่านนะครับ ในเวลา 22 นาฬิกานะครับเกือบจะ 23แล้วเกือบจะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับแอดบอสก็มาแล้วนะครับสวัสดีนะครับผมนะครับ สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้นะครับก็ทั่วไปเนาะนะครับมีอะไรบ้างนะครับ สถานการณ์จะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เราก็ค่อยวิเคราะห์ไปแต่ละครั้งนะครับ แต่ละครั้ง เราก็ต้องใช้ประสบการณ์ทั้งหมดนะครับว่าอันไหนน่าเชื่อถืออันไหนไม่น่าเชื่อถืออันไหนวางใจยังไม่ได้อันไหนต้องจับตาดูต่อ ใน โซเชียลเราก็รู้อยู่แล้วเนาะ นะครับในโซเชียลเราก็รู้อยู่แล้วนะครับ นะฮะ คุณวิภาครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณสิริลักษณ์นะครับสวัสดีนะครับผมนะครับ ในวันสองวันนี้ อย่างที่ทราบเนาะไม่ว่าสองสามวันนี้สัปดาห์นี้เลยนะครับ ถ้าไม่มี ของทนายท่านหนึ่งมานะครับ ทุกอย่างก็จะไปเหลืออยู่ระหว่าง เรื่องของ ท่านอดีตทนายอีกคนหนึ่ง แล้วก็ มันจะมีทนายท่านหนึ่งนะอดีตทนายนะครับแล้วก็ คนนิรนาม นะครับก็จะเรื่องบริจาคเหมือนกัน ปรากฏว่าพอมีเรื่อง <laughs> เฮียชูกับเฮียชูเขามีอยู่เดิมอยู่แล้ว เฮียชูเขาเป็นเต้ยในโซเชียลอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อทีวีนะครับหรือนักข่าวทุกสำนักนะครับ แล้วก็ดูท่านมาตลอดนะครับ จนแกนี่ได้เป็นขวัญใจ <laughs> ขวัญใจช่างภาพหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราเฝ้าดูเฮียชูวิทย์นะ เรารู้สึกว่าสังคมนี้อยู่ยากเหมือนเรามองว่าสังคมนี้มันอันตรายมาก สังคมนี้มันแย่มาก เหมือนถ้าไม่มีเฮียชูวิทย์เหมือนโจรจับโจรเนี่ยนะฮะ เราก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอนะครับ หมายความว่าเราเห็นความ dark ความแย่ในสังคมที่ มันแทรกอยู่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม ใครมือยาวสาวได้สาวเอา นะครับแล้วก็หากินบนหลังคนแล้วก็เอารัดเอาเปรียบสังคม ควบคุมไม่ได้ หมายความว่าอันนี้ต้องไปดูที่ โครงสร้าง อาจจะพูดลึกไปนะโครงสร้างของประเทศ มันเหมือนเดิมครับทุกอาชีพมีคนดีและคนไม่ดี ถ้า มัน มีเรื่องไม่ดีอย่างนี้มาก แสดงว่า ก็พูดตรงๆนะฮะ คนดีให้ทำยังไงก็ได้ให้คนดีมีอำนาจนะ ถ้าคนดีมีอำนาจ คนไม่ดีจะ เดินตามตรอก ถ้าเมื่อไหร่คนไม่ดีมีอำนาจมากคนดีจะเดินตามตรอก คนไม่ดี เขาจะต้องให้คนไม่ดีไปมีอำนาจ แต่ถ้าคนดีมีอำนาจเขาจะให้คนดีไปมีอำนาจให้มากๆคนไม่ดีจะ ถูกควบคุม เราพูดในทางที่อันนี้ก่อนนะ แต่ถ้าเราจับ ทุกเรื่องว่ามันมีแต่เรื่อง อย่างที่เฮียชูวิทย์เขามาเปิดโปงเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหแม่งเอ้ย ห่วงลูกหลานเราเลย นะฮะ ดังนั้นพอเฮียชูวิทย์เขาคือเขาเกิดมาอยู่ในระบบแบบนั้นก็แกก็คงรู้ว่า แก อยู่ในธุรกิจสีเทานั่นแหละครับ แต่แก หมายความว่าธุรกิจสีเทามีมากแต่ทำไมแกถูกรังแกอยู่คนเดียวในมุมมองของแกนะแล้วก็ทุกคนบอกว่าเอ้ย เอาเหมือนคนหนึ่งเขามาทำหวยเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความ create ที่จะเอาชนะในเรื่องเหล่านี้ คือมันเป็นการถ้าแกไม่ทำก็มีคนทำอยู่ แบบนี้ เข้าใจไหมฮะ แต่แกดัน ทำแล้วมันได้ดีกว่าคนอื่น ล้ำหน้ากว่าคนอื่นไป เช่นขายลอตเตอรี่ราคาแพงมันก็ผิดนะขายราคาแพงแต่ว่ามันแพงทั้งประเทศ เป็นต้น ดังนั้นการใช้กฎหมายเนี่ยบางทีมันก็ ดูมันมีปัญหา เช่นใช้ กฎหมายบังคับ มันไม่ยุติธรรม สมมุติอย่างเงี้ย นะครับดังนั้น สังคมไทยเรามีปัญหาอย่างนี้มาก มันเกิดด้วยยังไงนะดังนั้นเฮียชูวิทย์จึงได้ใจคน ระดับล่างระดับกลาง นะครับ ประมาณว่าโอ้โห มันเฮียนี่ได้ใจมากฟาดฟันทั้งหน่วยข้าราชการต่างๆที่ดำมืดแล้วก็อยู่ในวงจรสีเทาเหมือนอำนวยความสะดวกให้กันและกัน เฮียชูวิทย์ มาจัดตรงนี้แกก็จึงได้ใจ นะครับ อันนี้ขอเกริ่นก่อน เบื้องต้นก่อนนะเพราะว่าผมจะปลูมาถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้น จริงๆเฮียชูวิทย์ก็อยู่ปกติของเขา ดังนั้น FC พตเราที่มา สนใจเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่ามีคนไป อยากปะทะเฮียชูวิทย์ ก็ต้องยอมแล้วว่าเฮียชูวิทย์เป็นคนที่มีแสงที่สุดในสังคมช่วงนี้ เฮียชูวิทย์มีแสงล่าสุด <laughs> มีนักการเมืองคนหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อต่อเต่าอีกแล้วครับนักการเมืองชื่อต่อเต่า ไหนใครเห็นแวบๆกดหนึ่งนะ <laughs> กดหนึ่งหน่อย ล่าสุดนะครับมีนักการเมืองคงจะลงการเมืองละ อยากมีแสงกับเฮียอีกแล้ว อยากมีแสงกับเฮีย หมายความว่ามาเข้าข้างเฮียชูวิทย์เพื่อปะทะกับ อำนาจมืด นะครับสสคนนี้เขาเคยมี ออกมาลักษณะแบบนี้บ่อย นะครับ ไหนมีใครรู้บ้างเนี่ย พูดแกคงไม่เสียหายแล้วเพราะว่าหมายความว่าสสเต้ใช่ไหม พี่เต้ <laughs> ออกของนู่นมากครับแอดปุ้ยบอกแล้วพี่เต้ครับสสเต้มาแล้วครับเอาเป็นว่า อะไรก็ได้ครับขอให้คุณมายืนหยัดกับเฮียชูเนี่ย แม่นะ อาจจะ ถูกมองว่าเฮ้ยมาใกล้เลือกตั้ง มาอยู่ฝั่งแสงหรือเปล่านะแต่ว่าออกมาแล้วครับมันแน่มันแน่นะครับมันแน่นะครับ ทีนี้มาดูของเรานะครับเพราะว่ามี อดีตทนายลุงพลคนหนึ่งเขาไม่รู้ว่าคิดยังไงนะไม่รู้ว่าคิดยังไง หรือมันเป็นดวงของเขาหรือดวงของเขากำลังมา ดวงของเขากำลังมาหรือดวงของเขากำลังจะตก เราไม่รู้นะเหมือนจะมาวัดกระแสสังคม ดันมาอยู่ตรงข้ามกับเฮียชูเขา ซัดเปี้ยงเข้าไปไงเหมือน จะเอารถแท็กซี่ไปชนกับ10 ล้อเนี่ย โหนะบึ่งมาเลยครับ โหไม่มีเกียร์ถอยครับเหมือนดึงเกียร์ออกเนี่ย เหมือนดึงเบรกออก เหมือนจะแท็กซี่ไปชนกับ10 ล้อ ตั้มก็ให้10 ล้อมองมาเอ้ย มึงทำอะไรมึงทำอะไร มึงทำอะไร มึงทำอะไรอ่ะ พอได้ 2-3 ยกครับ ทีนี้มึงเอ้ย หันมาโอ้กูหมั่นไส้มึงแล้วกูตุ้ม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 เสร็จปุ๊บ100 ล้านเลย100 ล้านเลย <laughs> สวัสดีครับพี่หนอครับสวัสดีครับผมฝากพี่หนอด้วยนะครับนะครับนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับนะฮะ โอ้โหครับหงายท้องไม่เป็นท่าเลย แล้ว แล้วก็ นอกจากหงายท้องไม่เป็นท่าแล้วรู้สึกว่า จะไม่ฟื้นนะ จะไม่ฟื้น นะครับ ตอนนี้เราก็เลยจับตาเรื่องนี้ว่าในกรณีนั้นคือแกเนี่ยอยู่ยากครับ เอาเป็นว่า เพื่อนเพื่อนแกเนี่ย มันมีใครหน้าไหน ให้กระโดดออกมาแล้วก็ลองปะทะเฮียชูสิ อยากเห็นสักคนสองคนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนอย่าทิ้งเพื่อนสิเพื่อนอย่าทิ้งเพื่อน เพื่อนเจอขนาดนี้คุณต้องบุกเฮียชูแล้วล่ะ อย่าทิ้งเพื่อนตอนยามยากสิ อย่าทิ้งเพื่อนตอนยามยาก นะครับหรือว่าตอนจะขับแท็กซี่ชนท้าย10ล้อเนี่ย เขาได้ปรึกษาไหมเฮ้ย เอาไงวะ กูจะชนแท็กซี่กูจะชน10ล้อแล้วนะเว้ย เนี่ยรถพ่วงด้วยเนี่ย กูจะชนรถพ่วงเลยเนี่ยมึงมีความเห็นประการใด มีการปรึกษากันไหม แต่ถ้าไม่ปรึกษาต้องช่วยนะต้องช่วยเขานะ ใครเป็นเพื่อนรักก็อย่าทิ้งอย่าหนีนะครับ100 ล้านเองนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับเพราะว่า มัน ยกเลิกไม่ได้ละมันยกเลิกทริปนี้ไม่ได้แล้วทริปบุก นะครับ ก็เรียกว่า แม่นะครับไม่รู้ว่ามันจะล้มละลายหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ พี่โซดาน้ำครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณมากครับฝากพี่โซดาน้ำนะผลงานนะครับ พี่โซดาน้ำจะอยู่ที่เฟซนะครับเฟซนะครับลองพิมพ์โซดาน้ำดูนะครับ เป็นกำลังใจท่านเนาะนะครับ เป็นปรัชญาสังคมเนาะ นะครับนักปราชญ์นะครับ คุณ